สวัสดีค่ะ พี่น้องเชื่อบ่ตำนานอาถรรพ์แมวโดดข้ามโลงศพมันมีอีหลีบ่ มันเป็นตำนานเด้อีพ่อเว้าให้ยายดวนฟัง อีพ่อเล่าให้ฟังแล้วว่าสมัยเราเป็นบ่าวแต่กี้ <coughs> สมัยเราเป็นบ่าว มันมีคนตายอยู่บ้านเรา คนตายแล้วว่า ตายโหงได้แล้วว่า <coughs> ตกกงไม้ตายแล้วว่าตายโหง บาดนี้ เอาเขามาบ้านเด้เอาเขามาในบ้าน มันเป็นบ้านสองชั้นเอาไว้ใต้ถุนบ้านเนาะละว่าเนาะ ก็พากันงานเฮียนดีเด้ พากันเล่นมาเก็บบักหอยแต่ว่าแต่กี้เล่นมาเก็บหอยเอาบักข่าน่ะแหมลูกข่าน่ะแหม เอาลูกข่าเล่น มันนี่ก็เล่นโบกเนาะงานเฮียนดีเนาะเขาเจ้าจะเล่นโบกเล่นนั่นเล่นมาเก็บหอย เล่นเก็บไม้ขี้ช้างแต่กี้เนาะเอาไม้อัน ไม้ลำปอแต่กี้เนาะเอาไม้ลำปอกับไม้อันไม้สาบเสือไม้ฝรั่งบ้านเฮานั่นเล่นแล้วว่า <coughs> พากันเล่นเล่นอยู่หั่นล่ะตบโบกตบหยังเล่นงานเฮียนดีแล้วว่า <coughs> โดนตึก บัดนี้ แมวยังมาแต่ไสแล้วว่า แมวดำ โดดข้ามโลงศพแล้วว่า โดดเทื่อเดียวเลย ไวโลด ซุ่มเล่นก็บ่เห็นงวกซุ่มเล่นบ่เห็นแต่ว่าซุ่มมัน ซุ่มที่ไปเฝ้าอัน ที่เฝ้าที่นึ่งข้าวนึ่งน้ำเนาะ เฝ้าครัวน่ะแหม ฮ้องนำกันไวๆอยู่ว้าวแมวโดดข้ามโลงศพว่าซั่นอีพ่อเลาว่า บัดนี้บ่เห็นว่าแมวเด้แมวดำไปไว ไวอีพ่อเลาว่า โดดโดดโดดยามมื้อแลงประมาณสิเข้าทุ่มหนึ่งนี่ล่ะ โดดนั่นเลาว่าบัดนี้ โอ้บัดนี้ผีตายโหงเลาว่าโดด โดดก็จักย้านโดนแหล้วบัดนี้เขาเจ้าว่ามันเป็นปลุก อันเอิ้นผีลุกปลุกผีนอนเนาะเลาว่าจั่งซี้เลาสอนให้พ่อเนาะ ย้านบัดนี้ พากันอยากนอนเฝ้าแหน่ซุมอยากหนีก็อยากหนีว่าซั่น บัดนี้ อีพ่อเลาเป็นบ่าวเลาก็ไปเล่นเนาะเลาว่าเลาไปฮอดเลาว่าเลาก็ไปนั่งเล่นโบก เล่นเขาเจ้าตบโบกเลาก็ไปนั่งเบิ่ง <coughs> เสียงโลงศพนี่แหมเสียงกะโลงนี่แหม กะโลงเสียงอันกะโลงเคาะว่าซั่นเลาว่า เสียงเคาะกะโลง <coughs> จักไผแล้วเคาะ ถิ่มฮอดว่าเก็บบักหอยเลาว่า เคาะกะโลงน่ะแหม ถิ่มฮอดบักอัน บักข่าน่ะแหม ในบักข่าน่ะแหม ที่เฮาไปเล่นเก็บบักเก็บหอยน่ะแม่นล่ะ ถิ่มฮอดโบก ซุมถิ่มก็ถิ่ม ลาวว่าอีพ่อน่ะ พากันแล่น พากันแล่นไป บัดนี้ก็ยังสิ ก็ซุมเขาเจ้าสิเฮ็ดจั่งใด มันก็หนีบ่ได้ บ่เจ้าของเฮือน ก็พากันอยู่กับพี่น้องล่ะ ก็พากันอยู่ ก็พากันอยู่ บัดนี้ เอา เขาเจ้าบ่ไว้โดนเด้ ตายโหงบ่ ยามมื้อเช้า มื้อยามมื้อเช้า มื้อแลงเขาเจ้าก็ไปตอน ไปแต่เช้า แต่ 3 แต่ 4 โมง เขาเจ้า อีพ่อว่า สมัยแต่กี้เขาเจ้าเอาไปฝังเด้ อีพ่อว่าเอาไปฝัง เอาไปฝังบัดนี้ เอาไปฝังไว้ในป่าช้านั่นล่ะ บ่ได้เผา เพิ่นว่ามันสิไต่เชื้อไต่แซงเนาะแต่กี้เนาะ ลาวว่าบัดนี้ ยามมื้อแลงมา มิดเด้ มิด มิด ลาวว่า บัดนี้ตายโหงแฮงมาแมวกระโดดข้าม ลาวว่า โอ้ย เงียบ กลางคืนมา อีพ่อลาวว่า แก่กะโลงแหม แก่กะโลงอ้อมอยู่เลาะข้างเฮือนนั่น อีพ่อลาวว่าแหม ยามมื้อเช้ามาเขาเจ้าสอนกันฟังเนาะ ซุมเฮือนอยู่ใกล้อยู่นั่นแหม เขาเจ้าได้ยิน เสียงแก่กะโลงนั่นแหม ทาด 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 อยู่เสียงแก่น่ะ เขาเจ้าเลยส่องเบิ่งว่าซั่น เออ แก่กะโลงว่าซั่น แก่อยู่สี่ห้ารอบ บัดนี้เขาเจ้าก็สิเว้าตั๊ว อย่ามาเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ อายคนเนาะ เขาเจ้าก็สิเว้าตั๊ว ก็เงียบเด้ เงียบ เจ้าว่า บัดนี้มื้อรุ่นมา มันเฮี้ยนเนาะ แมวดำ บัดนี้แมวดำ บัดแมวดำข้ามกะโลง อีพ่อลาวว่า มื้อรุ่นมา แขนง่าน่ะแหม แขนง่าบักมี่แหม ง่าบักขนุนน่ะแหม อยู่ข้างเฮือนลาวว่า เฮ็ดโอนโตนอยู่กลางคืนน่ะแหม หลอกคน อีพ่อว่า จนว่ามีคนย่างไปทางนั้น หลอก มีแต่หลอกคน บัดนี้กกบักม่วงที่ตกนั่น มันตก อัน มันตายอยู่ข้างเฮือนน่ะแหม ฟากกันไปประมาณ 10 เมตรนี่ล่ะ กกบักม่วงกกนั่น มันสิมีกกบักมี่ กกบักม่วง ลาวว่า อีพ่อลาวว่าอยู่เลาะนั่น <coughs> หลอกคน ลางเทื่อก็ง่าบักพร้าว ดึงง่าบักพร้าวลงตกใส่ ลางเทื่อก็สั่นง่าบักม่วง ผู้ลางคนนั่นก็ไข้ ก็จับไข้หัวโขน อีพ่อว่า จนบ่มีผู้ใดไปหาอยู่หากิน อันเฮือนเลาะคุ้มนั่นบ่มีไผไปเลย ลาวว่ามันหลอกคนคัก ลาวว่า นี่แหละเพิ่นว่า อาถรรพ์แมวเต้นข้ามโลง อีพ่อลาวว่ามันเป็นตำนานเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้บ่ได้ขึ้นเกิดกับยายดวนเด้อ อีพ่อลาวสอน อีพ่อลาวก็เสียชีวิตแล้วล่ะ ลาวเว้าให้ฟังมันเป็นตำนาน ตำนานที่ลาวเล่าแต่กี้ ลาวว่า นี่แหละลาวว่า จั่งว่าเพิ่นว่า แต่พ่อแต่แม่เพิ่นว่าเนาะ คันแมวเต้นข้ามโลงศพนี่มันบ่ดี เพิ่นว่ามันเฮี้ยน มันหลอก หลอกคน อีพ่อลาวว่า อีพ่อลาวเว้าให้ยายดวนฟังเด้นี่ แต่ว่าลาวก็เสียชีวิตแล้ว อีพ่อน่ะ เสียชีวิตแต่บ่แม่นได้เป็น 40 ปีแล้วบ่ ตั้งแต่โดนลาวเว้าให้ฟังเนาะ ก็เลยมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังว่า แมวโดดข้ามโลงศพนี่มันบ่ดี จั่งว่าเพิ่นระวัง เพิ่นบ่ให้แมวไปใกล้โลงศพแท้ๆ เวลาคนตายน่ะ บ่ให้ไปใกล้แท้ๆ เพิ่นย้านมันโดดข้ามโลงศพแล้วมันสิบ่ดี เพิ่นว่าน่ะ จำไว้เด้อพี่น้อง ลูกหลานก็ได้ นั่นล่ะ ยายดวนก็เอามาฝาก เอามาเว้าสู่ฟัง คือคลิปนี้ล่ะพี่น้อง ก็เอาไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ